ถึงเวลาหรือยังที่พวกเราคนไทยทุกคนจะเรียกร้องให้มีกฎหมายที่ตรวจสอบการทำงานขององค์กรอิสระและนักสิทธิมนุษยชนเหล่านี้ ดิฉันเห็นข่าวนี้จากเว็บประชาไทยนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติได้มีการออกจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานมีการเรียกร้องให้ช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมในภาคใต้ซึ่งมีจำนวนถึง ห้าหมื่นห้าพัน คนโดยมีข้อเรียกร้องที่ดิฉันคิดว่าแปลกประหลาดอยู่ประมาณนี้นะคะข้อแรกบอกว่าต้องไม่คำนวณเป็นวันหยุดเนื่องจากว่าแรงงานต่างด้าวไม่สามารถที่จะมาทำงานได้ในวันที่น้ำท่วมซึ่งอันนี้นี่หมายความว่านายจ้างจะต้องจ่ายค่าแรงให้แม้กระทั่งตัวเขาเองตัวนายจ้างเองก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยเหมือนกันคุณทำไมถึงคิดแต่จะช่วยแรงงานต่างด้าวทำไมคุณไม่คิดถึงพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆผู้ประกอบการตัวเล็กๆที่เป็นคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและพวกเขาก็แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเรื่องที่สองนะคะที่ดิฉันว่าแปลกประหลาดมากเลยเขาบอกว่าควรมีนโยบายสงเคราะห์ลูกจ้างผ่านกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างโดยไม่เลือกปฏิบัติเพื่อให้แรงงานข้ามชาติเข้าถึงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นฮัลโหลคุณไปอ่านประกาศของกระทรวงแรงงานไหมคะเขาประกาศช่วยเหลือแรงงานที่อยู่ในประกันสังคมทุกคนแล้วว่าจะจ่ายค่าจ้างให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาไม่เกินหกเดือนและเราไม่ควรที่จะช่วยแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายนะคะเพราะพวกนี้เนี่ยเข้ามานอกจากจะแย่งงานคนไทยแล้วยังจะมาใช้ประโยชน์จากเงินภาษีของคนไทยอีกซึ่งดิฉันเห็นว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาเงินกองทุนหรือมีนโยบายสงเคราะห์หรือมีมาตรการใดๆที่ช่วยเหลือแรงงานที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายถ้าจะช่วยให้นายจ้างที่จ้างแรงงานผิดกฎหมายนี้ช่วยเหลือไปค่ะแต่ต้องไม่ใช้เงินภาษีของประชาชนข้อต่อไปนะคะเครือข่ายองค์กรด้านประชากรข้ามชาติบอกว่าควรจะจัดสรรเงินกองทุนบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเพื่อช่วยเหลือและคุ้มครองแรงงานข้ามชาติในการบรรเทาสาธารณภัยกองทุนนี้นะคะกระทรวงแรงงานจัดตั้งขึ้นมาเพื่อใช้บริหารจัดการควบคุมและดูแลการทำงานของต่างด้าวรวมทั้งเป็นค่าใช้จ่ายในด้านกฎหมายและการส่งกลับประเทศในกรณีที่มีปัญหาข้อต่อไปนะคะเครือข่ายนี้เรียกร้องว่ารัฐบาลต้องออกนโยบายเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือและผ่อนผันให้แรงงานข้ามชาติสัญชาติพม่ากลุ่มที่กำลังดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตทำงานและการตรวจตราวีซ่าดิฉันแปลกใจมากเลยค่ะว่าทำไม ทุกๆเรื่องนะคะ ที่องค์กร เอ็น จี โอ มูลนิธิและพรรคการเมืองบางพรรคหลายแห่งช่วยเหลือแรงงานพม่าเป็นพิเศษ กรณีนี้นะคะมีการเรียกร้องให้ผ่อนผันให้แรงงานพม่า แล้วแรงงานชาติอื่นล่ะคะทำไมคุณไม่ไปเรียกร้องด้วย เขาเป็นคนเหมือนกันไหมคะ และที่สำคัญนะคะ มีแกนนำของเครือข่ายนี้ที่ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวในภาคใต้เนี่ยโดนคดีมหนึ่งหนึ่งสองด้วย จริงอยู่ที่ เอ็น จี โอ นักสิทธิ์ที่ช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่ใช่ เอ็น จี โอ นักสิทธิ์ทุกคนที่ช่วยแรงงานต่างด้าวจะเรียกร้องให้ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองแต่ เอ็น จี โอ ที่ชูสามนิ้วให้ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองทุกคนช่วยเหลือแรงงานพม่าค่ะ และถึงเวลาหรือยังที่พวกเราคนไทยทุกคนจะเรียกร้องให้มีกฎหมายที่ตรวจสอบการทำงานขององค์กรอิสระและนักสิทธิมนุษยชนเหล่านี้